สวัสดี FC มาพบกับสาวยู้อีกแล้ว วันนี้สาวยู้มาหาเห็ดปวก FC นี่ ได้แล้วนะ นี่ เหลือจากเขาเอา เบิ่งเขาเหยียบเอาจนหมดเลย FC เบิ่งฮอยเขา เท้าเขาเหยียบนะ สาวยู้ก็มาลืมเอาของเก่าเขาจ้ะ เห็ดปวก มาเอากันดีกว่าเนาะ นี่ ดอกน้อยๆ นะ FC ดอกน้อยๆ คนอื่นไม่เอา เราก็เอา เขาเอาไปจนเป็นอันนั้นแหละ เต็มกะต่า เต็มกะยังเลย FC เห็นบ่ เราค่อยหาเอา เราค่อยหาเอา เหลือของเขาเราก็เอา นี่ นี่ มันก็โอเคอยู่นะ FC สาวยู้กายมาเห็นคนบ้านข้างๆ ใกล้ๆ สวนพี่สาวยู้แหละ เขามาเอา เขานั่งส่อมเห็ดปวกอยู่ เขาได้เยอะอยู่นะ เป็นกระซ้ำเลย ส่วนเราก็ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกจิก FC ตามภาษาผู้เฒ่าผู้แก่ว่าจั่งซั้น ถ้ามีเห็ดปวกแบบนี้ออก มันจะมีน้ำแกง เดี๋ยวสาวยู้จะขวัดหาอีกนะ มีอีกไหม เหลือของเขาอะล่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เขาไม่เอา FC มันน้อยเกินไป เขาไม่อยากซ่อม สาวยู้ก็จะเก็บเล็กเก็บน้อยไปแหละ พอได้ป่นเนาะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ จ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป